ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วหมดยุคสกินแคร์ overdose สกินแคร์มากเกินความจำเป็น บางคนนะคะใช้สกินแคร์มากมายหลายตัวไม่ว่าจะเป็นน้ำตบเอยโทนเนอร์เอยมาร์กหน้ามาร์กตามาร์กหน้าผากเอยเยอะแยะไปหมด แต่จริงๆ แล้วการใช้สกินแคร์มากมายหลายตัวเกินความจำเป็นไม่ใช่ผลดีนะคะ แต่จะเกิดผลเสียมากกว่า เพราะผิวของเราเมื่อเกิด active หลายทางหลายชนิด มันจะกระตุ้นให้เกิดการแพ้แล้วก็ระคายเคือง เมื่อก่อนไม่ใช่คนผิวแพ้ง่ายเลย หลังๆ มามีการเปลี่ยนสกินแคร์ไปเรื่อยๆ ใช้ตามเน็ตไอดอลใช้ตามคนดัง ตัวไหนที่เขาว่าดีก็คือจัดมาลองหมดผิวก็เริ่มมีปัญหามีสิวผดสิวผื่นฝ้ากระจุดด่างดำเริ่มขึ้น ปัจจุบันนี้นะคะก็คือหยุดการใช้สกินแคร์ตามเทรนด์แล้วก็เปลี่ยนมาใช้แค่สอง step ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน ปัจจุบันนี้ก็คือใช้แค่ สอง ตัวนี้เลยค่ะ Exosome Serum แล้วก็ Moisturizer จากแบรนด์ Jolasma หลังล้างหน้านะคะ แพรจะลงเป็นตัว Exosome Serum ก่อน ตัวนี้จะช่วยลดร่องแก้มตีนกา ช่วยให้รูขุมขนกระชับทำให้ผิวสุขภาพดีมีความชุ่มชื้น และตามด้วยมอยโกเม็ดสีผิวตัวนี้นะคะ จะช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน ช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำและทำให้ผิวชุ่มชื้นเนียนนุ่ม ก่อนนอนใช้ง่ายๆแค่ สอง ขั้นตอนนี้เลยค่ะ ส่วนตอนเช้านะคะแพรจะเพิ่มกันแดดขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นตอน เพราะไม่ว่าเราจะบำรุงผิวให้ดีขนาดไหน แต่ถ้าผิวโดนทำลายจากแสงแดดก็คือจบใครไม่อยากหน้าพังนะคะ หยุดสกินแคร์เยอะๆ แล้วเปลี่ยนมาใช้ สอง ตัวนี้ดูค่ะ